ส่วนกองทัพรัสเซียก็เดินหน้าซักซ้อมเคลื่อนขบวนสวนสนามบริเวณจัตุรัสแดงเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนการหยุดยิงชั่วคราวตามข้อเสนอของรัสเซียเป็นเวลานาน สาม วัน เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับและผู้นำต่างประเทศที่ยืนยันจะเข้าร่วมในพิธีฉลอง แปดสิบ ปีวันแห่งชัยชนะครอบคลุมทั้งผู้นำในเอเชียยุโรปแอฟริกาไปจนถึงอเมริกาใต้คนแรกที่เราเห็นไปแล้วก็คือสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีเวเนซุเอลารวมทั้งลูลาดาซิลวาประธานาธิบดีบราซิลด้วยส่วนผู้นำอีกกลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากประเทศในยุโรปตะวันออกและเอเชียกลางที่เคยเป็นบริวารของสหภาพโซเวียตครับสำหรับวันที่ เก้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นวันแห่งชัยชนะเหนือกองทัพนาซีนะครับหลังจากกองทัพสหภาพโซเวียตปิดล้อมกรุงเบอร์ลินร่วมเดือนครับกองทัพนาซียอมจำนนในเวลา ห้าทุ่มหนึ่งนาทีวันที่ แปด พฤษภาคมหรือเที่ยงคืนหนึ่งนาทีในวันที่ เก้า พฤษภาคมตามเวลาของรัสเซีย สหภาพโซเวียตสูญเสียทหารและพลเรือนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านคนถือว่ามากที่สุดในกลุ่มพันธมิตรที่ร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับและนับตั้งแต่วลาดิเมียร์ปูตินนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดี รัสเซียเมื่อปี สองพัน การเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะก็ถูกใช้ในการปลุกกระแสชาตินิยมภายในประเทศมาโดยตลอดรัฐบาลรัสเซียใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ของผู้ปลดปล่อยยุโรปให้รอดพ้นจากกองทัพนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองด้วยครับคุณผู้ชมการเดินทางเยือนรัสเซียของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นเวลานานสี่วันก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศได้อย่างชัดเจนท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในเวลาอันรวดเร็วของระเบียบโลกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดศึกสงครามภาษีกับจีนด้วยนะครับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็จะทำให้จีนกับรัสเซียกระชับความร่วมมือกันมากขึ้นหลังจากทั้งสองประเทศจับมือเป็นหุ้นส่วนแบบไร้ขีดจำกัดเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่สหรัฐกับจีนก็เริ่มจะมีพัฒนาการในการเจรจาภาษีมากขึ้นหลังจากผู้แทนระดับสูงจะร่วมหารือกันในวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเหตุการณ์ที่เรายังต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ